ชอบคนขี้เล่นกวนๆ
เขาพูดว่าชุดน้ำมีกิมมิคทุกทิศเลย แต่กิมมิคแปลว่าอะไรวะพี่
ลูกเล่น
ฮะ
ลูกเล่น
ใครอะอะไรแปลว่าอะไรนะตกลง
ลูกเล่นครับ
โอเคแปลว่าลูกเล่น
ดูดูพี่แม็กซ์สอนนะดิ
ชักจะเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
ชอบคนขี้เล่นกวนๆ
พี่แอมนี่ก็ดีนะคะนี่กินหญ้าอ่อนด้วย
น้องเนยหมายความว่ายังไงจ๊ะหญ้าอ่อน
อ้าว ก็พี่แอมคบกับคนที่เด็กกว่าแล้วเวลาคนคบกับคนที่เด็กกว่าเขาก็เรียกวัวแก่เคี้ยวหญ้าอ่อน ไม่ถูกเหรอคะ
เอออันนี้เรียกใส่หรือโง่จ๊ะเนี่ย
พี่แอมคะ
คือเด็ก
ทำไมพี่แอมต้องพูดขนาดนี้กับเนยด้วยอะคะเนยไม่ทำอะไรเลยค่ะ
ใหญ่เอง
พี่แอมต้องเกลียดเนยแน่เลยค่ะ
เอาเอง
พี่แอมเกลียดเนยจริงๆด้วยอะต่อไปนี้เนยจะไม่อยู่กับพี่แอมอีกต่อไปแล้วค่ะ
แอมผักเตะต้องเลย
ทำไมพูดอย่างนั้น
ขอทีมต้องเลย
เขาไม่เป็นแบบเธอด้วย
มุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟนแต่เป็นเป็นกับแฟนคนเดียว
ต่อไปนี้นะจะไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่ง
ถ้าหากมันทำให้เธอต้องกลุ้มใจ
ต้องกลุ้มใจ
ต่อไปนี้นะ
ต่อไปนี้นะ
จะไม่วุ่นวาย
จะไม่วุ่นวาย
มุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉัน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ เบอร์ไปไกล
เขาใจร้อนนี่
เธอจะไม่อับใช่ปะ
ใช่เธอใจร้อนนี่
เขาใจร้อนเขาไม่ใจร้อน
เธอใจเราเธอว่าเราใจร้อนนี่
นิดหน่อยเอมนิดหน่อย เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริงในใจโกรธ
เล็กๆน้
อยๆเราก็ยอมกันไปอภัยอะไรอีก
ใจจริงนะกูว่าเป็นโสดอยู่สอง
คน ในใจยังโกรธใช่ไหม
นั่นกับภัยเหลือเกิน แต่มันบังเอิญฉันทนได้ บางครั้ง
อะไรอ่ะร้องร้องทีบางครั้งอะไร
เรื่องที่กวนใจ บางทีเธอเองก็ทำเหลือเกิน
อะไร
แต่มันบังเอิญว่าฉันทนได้ ทำไม่ได้แล้วนี่ร้องวนสองรอบเนี่ย
เหลือเกินป่ะ เขาทำเหลือเกิน
วนนิดหน่อยนิดหน่อยเองแต่มันบังเอิญว่าฉันทนได้
แต่เธอพูดเธอพูดก่อน เธอเป็นคนเลิก
อ่ะ
ตอบเปล่า
ฮะ
หยุดเปล่า
หยุดหยุด stop stop stop
เราใจร้อนเนาะเราเป็นคนใจร้อน
นิดหน่อยนิดหน่อย
มุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
ไม่อยู่กันเธออาจจะคิดถึงเราก็ได้เธอจะอยู่ไม่ได้ก็ได้
ตัวเราร้อนไหม
นิดนึง
เราจะไปอยู่บ้านเธอ
คอนโดเราสุขุมวิทเหรอ
คอนโดเราสิ
รออ๋อ
ตีกันนะ
อืม
ตัวดีกันนะ
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
วันศุกร์ปิดภาคเรียนไง
ไหนพี่ร้านน้ำหอม นี่นี่นี่ น้ำไปเปล่าไปเปล่า หาน้ำหอมกัน
น้ำหอมบอกไม่เอา
ไม่เจอกันแล้ว
ทำไมจะไม่เจอทำงานไหม ไม่ทำงานหรอ
อันนี้หรอ
ไม่ไปไหนไกลๆ
ไม่อยู่เล่มนี้หรือเปล่า
ไกลๆ
พี่เอามาเล่มนี้เล่มเดียว
ห้ามกวนตีน ห้ามนินทาเราจะไม่ไปไหนไกล
ไม่นินทาพูดตรง
น้องเหมียวไปไหนแล้วอ่ะ
ๆเราจะไม่ไปไหนสัญญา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 
สัญญานะ
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
แกะตั้งแต่ต้นเรื่อง
ว่าหน้าน้ำเหมือนเด็กออทิสติก จริง
หน้าเหมือนอะไรนะ
เด็กออทิสติก
ปอนให้พูดในนี้ก่อนได้ปะ
อ่ะฟังหน้าก่อน
แล้วค่อยแล้วค่อยตีก่อน
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
เออ
จำไม่ได้หรอก
ที่จำไว้มันหัวเราะไม่ที่จำแบบ
ยังอยู่ด้วยกันอีกแล้วอ่ะ
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
เดี๋ยวเราให้ดูว่าเราอะง่ายแค่ไหน ไม่หมายถึงเร็วแค่ไหน
ง่ายแค่
เราหมายถึงเร็วแค่ไหน
ง่ายแค่ไหนเราไม่ต้องดูแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวนะ จะบอกว่ามันเร็วแค่ไหน
อะไรเร็ว
เมาเร็วแค่ไหนจะกินให้ดูเลย ไม่เกินสี่อ่ะ จริงจัง
สีก็เยอะ
ไม่ใช่บอใบไม้ <laughs> ถ้ารอลิง ไม่แน่ว่ะลอลิงคือแบบไม่ค่อยกินนานแล้วแต่แบบแต่คือเราไปเรากินลอลิงทีไรนะสองแก้วทั้งคืนอะ คือเราไม่ไม่ค่อยมากกว่านั้นอะ เพราะว่าเรา
เราก็ไม่
รู้สึกว่าเรามึน ใช่เหรอจะกินแต่วอลแหวนนะดิหรือคอควาย
เนี่ยพี่ภูมิมาอีกละพอเราไม่พูดหรอก เดี๋ยวแม่รู้หมด
รู้ไหมคนเป็นแม่รู้ไหม ลูกหายไปตอนกลางคืนไปทำอะไรนั่งกินนมปั่นนะ
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟน
คิดสุดแล้ววิ่งเตะ
ใจปะ
จ้ะ ปวดนมนวงอ่ะเหมือนปวดเข้แต่ไม่
ปวดขี้
ไม่เข้ ปรุงเยอะ
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่กับแฟนเดี๋ยวมาไปหาน้ำก่อน
กลับไปถามว่านกอะไรบินได้ใช่ไหม
ยังอีก ทำไมทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่หยิบบีอิงมาด้วย
เราไม่ได้บอกเขานี่
หนาว
ติดกระดุมด้วย ไม่ติด โอเคได้ อยากโชว์โอเค
ใช่
อยากโชว์มาก
เอ้ยอยาอยาอยาอันนี้อยา คอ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 ขาใหญ่เบิ้ม
พูดดีๆพูดดีๆก่อน
เอ
พูดดีๆก่อน
เอ็มคนสวย
อะไรนะ
เอ็มคนสวย
ว่าไง
ขอเสื้อคืนหน่อย
ทำไมคะ
เขาโป
เขาโปแล้วทำไมก็เขาอยากโชว์ไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ชอบโชว์ข้างล่าง
อยากโชว์ข้างบน
เอาไม่โชว์
จะโชว์ไหม
ไม่โชว์
ติดไหมกระดุมอ่ะ
ติดติดติด
ติดดิ
ติด
ติดก่อน ติดแล้วห้ามถอด
เออติดแล้วคาแมง
อ่า
ไม่กินซอสมะเขือเทศ
อ่า
ดูมุ้งมิ้งนะอยู่แปด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฉากเป็นไง
ขอหน่อย
เดี๋ยวจะกำหนดความต้องการให้ เล่น อะไรนะ แก
ไอหมีไอหมี
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
เธอหยิบซอสพริกหน่อย หยิบซอสพริก น่ารักอ่ะ แล้วถ้าหยิบมาเราไม่กินอ่ะ
บีบใส่หน้า กิน
ไม่
บีบใส่หน้าเอง
ก็แย่แล้ว เอ็มไม่เคยกวนขนาดนี้จนมาจนมาเจอแก
ไม่เคยกลัวเลยนะ
ไม่เคยกวนตีนขนาดนี้
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
พี่เอาหอมให้หน่อย
หมดเลยเนี่ย
อยาก
เข้าไหม
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
เก็บรักเอาไว้
ไม่ใช่
เก็บไป แดนรักเอาไว้ ร้องไงเก็บรัก
ดีกว่าหยิบยก
นี่อย่างนั้นตอนเช้า
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
งอนทั้งคืนงอนทั้งคืนเราชอบให้คนงอไม่ใช่งอนทั้งคืน ไม่ได้งอนแต่อยากให้งอ
เปียกอะนะ
ไม่ได้งอนแต่อยากให้งอ
เปียกอะนะ
ไม่ได้งอนแต่อยากให้งอ
เปียกอะนะ
เด็ดอยู่เด็ดอยู่เด็ดลงไงอ่ะ
ไม่ไม่งอน
ไม่มีไวเลสอยู่ โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวหายงอนหลังเลิก
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
แต่เล่นได้อยู่อะไม่รู้เครื่องไหนอะผมเอลซ่าน่ารักเนาะ
ฮะ
ผมเอลซ่าน่ารัก
ไหน
ฮะ
ว่าทำไมชุดเยอะจัง
มีสามชุดเองสามตัว มาเรากำลังเลิกอยู่ไม่ได้ซื้อเลย
มีตังค์เหรอ
มี
ตังค์เหลือเยอะทำไมเหลือเยอะ
ห้าแสน
โห บ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ซื้อสเปซสปะปะ
ตัง ตังค์เราไม่มีเลย พี่ภูมิอ่ะ ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยอ่ะ เธอทำตัวแอบเบลได้ปะ
ชุดมันเบลตรงไหนวะ
โอ้โห
ไม่เบล
เธอใส่บ้านในประจำวันเธอใส่ปะล่ะขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
ป
เอ้ยมือสั่นไม่หยุดเลยเป็นบ้าเหรอ เฮ้ยมือเขาสั่นจริงๆอ่ะเธอมันไม่หายว่ะ
ไปดูคำอธิบายอย่างสิ Qualitative and quantitative composition. Moxil capsule, each capsule contain five hundred milligrams
ภาษาไทยไหม
Amoxicillin จะประกอบกับตัวยา
เฮ้ยน้ำ หายสั่นแหละ
ขี้อ้อนหรือขี้อ้อน
น้ำ น้ำ น้ำ
รักกันไหม
หัวใจอยากสนา
สามมนุษย์ต่างดาวไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ดีบู จูรูจีดีบู ตูอูจีดีกันปู
อุ๊ยโทษพี่ คือจังหวะเนี้ยคิดถึงพี่อ๋ำอะบอกตรง เพราะว่าเหมือนพี่อ๋ำสอนแฟนจ๋า
ฉันช่วงมากัด น้ำเกลือ
สามมนุษย์ต่างดาวไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ยังบ่นคือละ
ยืมหน่อย ยืมหน่อย
อุ้ยดี
คืออะไร
คือละ คือละ
ยืมยี่สิบบาทหน่อย
ยิ้มแปงได้ไหม
ได้เหรอ ยืมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แก้วใบนี้
ทำไม เหลือจริง
โนโน
โบ
มีโบ
จีบูบูบู
มีบู
จีบูบูบู
มีบู
ไม่ต้องแปรงหรอกนะ
อืม
แปรงลิ้นด้วย
ซิวเรีย
แล้วยังไงฮะ ตอนนี้มีคนพิเศษหรือยังเออ
ไม่มี